และขับไปตามถนนหมายเลข 2
มีไหมปตท
ตอนนี้เราก็ถึงสถานีฝั่งลาวเรียบร้อยนะครับ ข้ามมาโดยรถเมล์นะครับ35 บาทนั่นเองนะฮะก็เดี๋ยวรอลูกค้ามารับ ตอนนี้ความรู้สึกเหมือนนักท่องเที่ยวหลงทาง
นี่มันต้องเป็นอย่างนี้แหละ
จะไปขวาก็เอะใจจะไปซ้ายก็เจ๊ยังไงดี
ไม่เกินชั่วโมงต้องมา
โอเคได้นะครับ เราก็จะเข้าไปในตัวเมืองชื่
เรียกแก๊ปว่าล่ะเรียกแก๊ปไหม
ออะไรนะ
เวียงจันทน์เซ็นเตอร์
เวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะครับ
ก็ตัดไปก่อน ตัดให้มันขาดเป็นชิ้นไปก่อน ก็ตัดให้มันขาดเป็นชิ้นไปแล้ว
เดี๋ยวค่อยมาซอยตามขอบเอา
ค่อยมา
Invincible.
สวัสดีเพื่อนๆพี่ FC ทุกท่านนะครับ ชาว FIXINK ทุกท่านวันนี้เราก็เดินทางไปที่ประเทศลาวนะครับ ภารกิจของเราก็คือไปส่งเครื่องนะครับเป็นเครื่อง Sublimation หน้าเมตร80 พร้อมเครื่องรีด Roll to Roll เป็นเครื่องรีดร้อนที่ประเทศลาวนะฮะส่งพร้อมสอนการใช้งานนั่นเองนะครับ วันนี้ก็กำลังเดินทางไป ตอนนี้เป็นเวลา7โมงนะฮะ7โมง20นะครับ เราก็จะไปที่หนองคายใช่ไหมพี่ไปทางหนองคาย
ด่านหนองคายใช้เวลาเดินทาง9 ชั่วโมงกว่าๆถ้าไม่แวะไหนเลย
9 ชั่วโมง
9 ชั่วโมง
แต่เราก็เคยไปมารอบนึงแล้วหนองคาย
ใช่ถ้าอยู่ที่เวียงจันทน์ก็เลยแดด เลยด่านไปประมาณ19 โล
เอาเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยวแวะทานข้าวที่เค้กบ้านสวนก่อนนะครับ แล้วก็
ถ้าลูกค้าสะดวกให้ถ่ายทำในตอนส่งนะครับ เราก็จะถ่ายทำแล้วก็เจอจุดไหนเด่นๆนะครับ ถึงด่านแล้วอะไรเงี้ยเราจะมาอัปเดตข้อมูลในการผ่านด่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดต้องการจะข้ามไปทำธุรกิจนะครับ ไปหาเพื่อนหรือท่องเที่ยวใน ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ เราก็จะ บอกไว้แบบละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวหาข้อมูลลงไว้ให้นะครับเพื่อดูแล้วประดับความรู้ไว้นะครับเผื่อวันหนึ่งเราได้ใช้ประโยชน์จากความรู้นั้นๆนะครับ
จากนั้นเราก็เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ ผ่านจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดขอนแก่น จังหวัดอุดรราชธานี จนถึงจังหวัดสุดท้ายก็คือจังหวัดหนองคายครับ จากนั้นเราก็มารับประทานอาหารที่ร้านเลอของนะฮะชื่อร้านนะครับเลอของ เนื่องจากนะครับที่พักหรือที่โรงแรมเนี่ยแนะนำมานะฮะว่าเป็นร้านนี้นะครับ เป็นร้านอาหารที่ติดแม่น้ำโขงบรรยากาศช่วงเย็นๆค่อนข้างดีเลยนะครับ ระหว่างที่รอรับประทานอาหารเนี่ยเราก็สามารถมาถ่ายรูปนะครับชมวิวกินบรรยากาศนะครับแล้วก็ในจุดตรงนี้นะครับก็มองเห็นสะพานข้ามไปที่ประเทศลาวนั่นเองนะครับ หลังจากที่เดินชมวิวเสร็จแล้วนะครับถ่ายรูปเสร็จเราก็มากินข้าวนะครับได้เวลารับประทานอาหาร รสชาติอาหารนะครับก็โอเคเลยถือว่าอร่อยเลยนะครับสำหรับร้านนี้นะเลอของนะฮะถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็แวะกันเข้ามาได้นะครับร้านอยู่ติดแม่น้ำโขงเลยนะครับ
ตอนนี้ก็ถึงโรงแรมนะครับ White Hotel เราก็มาพักกันก่อนในวันแรกนะครับ ในการมาส่งเครื่องลูกค้านั่นเองนะครับ มาพักที่
ห้องใหญ่ห้องใหญ่มาก
ห้องใหญ่มากนะครับ ที่โรงแรม White Hotel นะครับ ถ้าใคร มาประเทศลาวนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆด่านเลยนะครับ สะพาน มิตรภาพไทยลาวนั่นเองนะครับ ห้องก็ค่อนข้างที่ใหญ่ ตรงนี้จะเป็นห้อง3เตียง ทีวี มีโต๊ะ มีแอร์ มีห้องน้ำเนี่ยเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ ห้องน้ำก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลย แล้วก็โรงแรมก็ค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะพักที่นี่ก่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้าก็ตื่นไปแล้วก็เจอลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับ
พอตื่นเช้ามาเนี่ยภารกิจที่เราต้องทำก็คือนำรถไปฝากนะครับเพื่อที่เราจะนั่งรถคล้ายๆรถโดยสารนะครับเป็นรถทัวร์ข้ามไปที่ประเทศลาวนะครับส่วนสินค้าลูกค้านำเข้าไปก่อนแล้วนะฮะที่เหลือก็จะเป็นตัวของพนักงานเนี่ยข้ามไปฝั่งนู้นนั่นเองนะครับจากนั้นเราก็เตรียมตัวเข้าด่านข้ามพรมแดนนะครับถามคนแถวนั้นแล้วเนี่ยเขาบอกว่าค่ารถคนละ35 บาทนะครับเอกสารที่ต้องใช้คือพาสปอร์ตนะครับหรือถ้าใครไม่มีพาสปอร์ตเนี่ยเขาจะเรียกว่าการทำหนังสือผ่านแดนชั่วคราวนั่นเองนะครับก็ไปทำที่อำเภอได้เลยนะครับประมาณ30 บาทนะเท่าที่ศึกษามาแล้วก็ดูในเช็คใน Google มานะครับแต่ก็ต้องดูดีๆนะครับแต่แนะนำถ้าไม่ทำพาสปอร์ตเนี่ยเราไปที่อำเภอด้วยตนเองจะดีกว่านะครับ
สามแม่ครัวภาษาลาว
ตอนนี้เราก็ถึงสถานีฝั่งลาวเรียบร้อยนะครับ ข้ามมาโดยรถเมล์นะครับ 35 บาทนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวรอลูกค้ามารับนะครับ แล้วเราก็จะไปสอนลูกค้าที่บ้านลูกค้านั่นเองนะครับ
พอเราข้ามมาแล้วนะครับเขาก็จะมีใบนี้ให้เขียนนะครับเราก็เขียนตามเอกสารเราได้เลยนะฮะหรือถ้าเรามีพาสปอร์ตเราก็เขียนตามพาสปอร์ตได้เลยนะครับมาทำอะไรชื่ออะไรเลขพาสปอร์ตอะไรวันที่เท่าไหร่นะครับเราก็ระบุไปให้หมดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยลูกค้าก็มารับนะครับแล้วเราก็มา ถึงร้านอาหารนะฮะลูกค้าพามาเลี้ยงข้าวก่อนนะฮะ
เป็นร้านอาหารทั่วไปนะครับ ก็เป็นคาเฟ่แล้วก็มีอาหารตามสั่งนะครับ อาหารที่นี่เนี่ยจะอยู่ประมาณ 30,000 กีบหรือ 28,000 กีบนะครับ ดูราคาตอนแรกตกใจเลยนะฮะ กินข้าวจานละ 30,000 หรือ 25,000 นะครับ ทั้งเทียบเป็นเงินไทยนะครับ ก็อยู่ประมาณ 40 บาท 45 บาท หรือ 50 บาทนะครับ ราคาอาหารเนี่ยก็พอๆกับที่ประเทศเราเลยนะครับ หลังจากนั้นพอเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาประกอบเครื่องนะครับ ลงโปรแกรมแล้วปริ้นให้ลูกค้าดูนะครับ แล้วก็สอนลูกค้านะครับ ตั้งแต่การทำโปรแกรม ออกแบบเสื้อ แล้วก็การพิมพ์ต่างๆนะครับ ในการทำเสื้อกีฬานะฮะ เครื่อง Sublimation หน้าเมตร80 พร้อมเครื่องรีดโลนะครับ ตัวนี้ลูกค้ามีจักรเย็บอยู่แล้ว ที่เหลือก็ตัดเย็บอย่างเดียวนะฮะ ก็ถือว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในภารกิจเรา
ตอนนี้ภารกิจเราก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะส่งพร้อมสอนการใช้งานลูกค้าตอนนี้กำลังเกี่ยงกันแบ่งของนะครับ
แล้วไม่มีอะไรซับด้วย คนไม่อยู่กูแบ่ง
แบ่งอะไรใส่กระเป๋ากันอยู่
โอ้โห จะขาดออกมานี่
โอ้โหอะไรไม่ถึงโล
เนี่ย ถึงมือเลย
ไม่ขาดเลย
แล้วตอนนี้เราก็รอโต๊ะตุกๆอยู่นะฮะ
เอามาแบ่งให้ไว้กูไหมล่ะ
ที่ประเทศลาว
ใช้ไม่ได้นะ
เราจะเดินรอหรือจะยืนรอ
ยืนดิ
เมื่อไงอ่ะเดินมาตรงนู้นมันร้อนนะ
อ๋อ ตอนนี้ความรู้สึกเหมือนนักท่องเที่ยวหลงทาง
นี่มันต้องเป็นอย่างนี้แหละ
จะไปขวาก็เอะใจจะไปซ้ายก็เอ๊ะยังไงดี
ไม่เกินชั่วโมงต้องมาตุ๊กอ่ะ
โอเคได้นะครับ เราก็จะเข้าไปในตัวเมืองชื
เรียกแก๊ปป่ะล่ะเรียกแก๊ปไหม่
ออะไรนะ
เวียงจันทร์เซ็นเตอร์
เวียงจันทร์เซ็นเตอร์นะครับ
นี่มาเวียงจันทร์ตอนนี้ไอ้อาร์มระวังล่วงเลยเฮ้ยต้องสั่น ว่า โน่เลี้ยงค่าตุ๊กใช่ไหม ได้
หลังจากเดินทางเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาถึงเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะฮะแต่มาได้แค่ถ่ายรูปอย่างเดียวนะครับ เนื่องจากมีภารกิจที่ต้องไปส่งของอีกนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราเอางานก่อนนะครับ เอาลูกค้าก่อนเที่ยว เดี๋ยวเราค่อยเที่ยวกันวันหลังนั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้ในใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ